ใจเอ๋ใจเอ๋ใจเอ๋ตรึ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 แกะน้อย มานั่งเล่นกับสัตว์พี่น้องครับ มานั่งดูภาพมานั่งดูแพะดูแกะ โอ้หมอนี่เกี่ยวอย่างเดียวเพิ่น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  โอ้มาแล้วบัดไก่ง่วงไงอ่ะ มานี่มานี่ มันห้องสิ แอะ แบะ แอะ แบะ กินหญ้าได้พี่น้องโอ้กินหญ้า เลี้ยงง่ายครับ ปั่นเขาเจ้าเสียวหญ้ามาเป็นก้อนมันพี่น้องครับอัด กินหญ้าแห้งเลี้ยงง่าย แต่ว่ากินเบิดไว้ไว้ครับ เบิ่ง บักแงนอืมคือตัวนี่ตัวตาหักตัวนี้ แม่ ขั้นแขวดิมานี่มานี่ แบะ กินมือบ่เนี่ยมา หืม แบะ แอะ พาชมสวนสัตว์ยามเย็นครับผมมันมีอย่างพี่น้องครับเพื่อนเอ้ย เจ้าของคอกได้พี่น้องเนี่ย อันนี้จ่าคุมฝูง ผู้ใดสีเลี้ยงแพะโอ้โหโอ้โหโอ้โหหายตัว โอ้ ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ต้อง ต้องร้อยตัวได้พี่น้องนี่เสียวอยู่ <laughs> นี่สิคุมฝูง เพิ่นก็ให้คนไทยไปไปอยู่ที่พี่น้องแต่ว่าบ่อยากเฮ็ดกินนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้แกงตะหน่อยแต่ว่า อืมอันนี้ลูกแกะน้อยนะครับ แกะน้อย ทั้งแกะทั้งหมูทั้งไก่เลี้ยงน้ำกัน แฮมเชีย อุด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  เอ้าว่าสั่นห้องสั่นติ ทำไมกันน่ะ คือห้องยังสั่น เขาห้องยังสั่นเดี๋ยว ห้องไม่เด้อ ไก่อย่างคือเป็นง่วง ไก่อย่างคือมีงา ไก่ยวง โอ้หมอนั่นนอนพี่น้องเบิ่ง หำโบนต้นอยู่ หำบักไง เทิงไก่ตอกเทิงแผลเทิง อยู่น้ำกันได้เบิดพี่น้อง เลี้ยงง่าย ศูนย์รวมแกะศูนย์รวมแพะ หางานส่งพี่น้องครับบ่มีหยังหลายพาพี่น้องเอาชม สัตว์ในสวนสัตว์นะครับที่เก่าแล้วล่ะครับ แฟนคลับ วนไปวนมาอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับเลียนมาก เลียนมาเจอกับมานั่งชมน้ำวุฒิชัยเป็นกำลังใจวุฒิชัยครับวุฒิชัยก็ กลับไปเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออยู่น้ำกันโดนๆครับผม เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับสู้ๆไปน้ำกันพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนอย่าเฝ้าท้อนะครับเด้อ มีหลายคนก็อยาก พักนะครับแต่ว่าพักได้แต่ว่า บ่ต้องไปถอนการติดตั้งดอกพี่น้องบ่ได้เสียเงินดอกโอ้โห หมอนี่นะ เอาเดี๋ยว <laughs>